iPad Pro M4 อยู่ที่นี่แล้วทุกคน แล้ววันนี้นะคะพาทุกคนมา unboxing แล้วก็มา preview ให้ดูค่ะ แอบมีหลายอย่างที่คิดต่างกับพี่ๆสื่อนะที่ทำการรีวิวทำการ preview กันไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะ แต่วันนี้ค่ะขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของอุ้มนะคะ ก็จะเป็นทาง HI-SHIELD ส่งนี่เลย Premium Box Set มาให้ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากซื้อเครื่องแล้วนะคะทำไมถึงต้องมีบล็อกนี้ แต่ตอนนี้ไปแกะกล่องกันก่อนเลยดีกว่า ต้องบอกว่าอุ้มเองเนี่ยไม่ได้จับ iPad นะคะมาประมาณปีครึ่งแล้วตั้งแต่ปีตุลา 2022 เนาะอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มอิ่มตัว คือ iPad เนี่ยโคตรเก่งนะทุกคน ทั้ง iPad ธรรมดา ทั้ง iPad Pro เองเนี่ยถือว่ามีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ แต่ว่ามันเหมือนมันชนเพดานเว้ยอุ้มรู้สึกว่ามันไม่ได้ขยับไปไหนหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้งานเนี่ยประสิทธิภาพของมันเพียงพอขนาดนั้นนะคะ พอมาเป็นตัวนี้ที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยทำไมอ่ะมันไม่ต้องบางขึ้นอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้อยากได้แบบนั้น หรือว่าทำไมมันถึงเบาลงไม่ได้ต้องการ แต่อุ้มอ่ะต้องการมากต้องการมากๆนะคะอ่ะงั้นมาแกะกันเลยแล้วกันเนาะมาเริ่มเลย 1 2 3 ไป ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอุ้มซื้อสีอะไรนะคะเดี๋ยวขอแอบไว้ข้างๆนิดนึงแล้วกันมาเปิดมาจะเจอกับอุปกรณ์เพราะว่าเขายังให้มาอยู่นะคะยังให้ทั้งหัวอะแดปเตอร์นะยังให้หัวอะแดปเตอร์มายังให้สายชาร์จนะคะอันนี้เป็นสายถักสีดำสวยงามมากนะเป็น Type C to Type C นะคะยังให้มาอย่างครบถ้วนไม่ทอดทิ้งนะคะเหมือนเวลาที่เราซื้อ iPhone <laughs> เพราะว่า iPhone ไม่มีอะไรแล้วนะคะแทบจะไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเป็นคู่มือสติกเกอร์ที่ไม่ได้ใช้งานนะคะอ่ะไปดีกว่าเนาะมาดูที่ตัวเครื่องกันอย่างรวดเร็วเลยนะคะเดี๋ยวจะมาดึงไปพร้อมกัน 1 2 3 ไป เฮ้ยแต่สีสวยนะ สีสวยนะเป็น Space Black ที่ดูดีดูงามมากนะคะใครที่ดูกันอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์คุยกันได้นะว่า ชอบไหมชอบสีนี้หรือเปล่านะคะแล้วอุ้มอยากให้ดูสิ่งนี้นิดนึง ทุกคนดูดิโคตรบางความบางนะคะอยู่ที่ 5.1 มิลทุกคนบางมากถ้าเทียบกับ iPhone 15 Pro Max จะเห็นชัดเจนเลยว่าตัวนี้บางกว่าเยอะมากบางกว่า S24 Ultra เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะก็เรียกว่าถ้าหลายๆคนเนี่ยใช้นะคะรุ่นอื่นๆมาก่อนก็จะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยตัวนี้ทำได้บางสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นค่ะไม่ใช่บางอย่างเดียวน้ำหนักก็ดีขึ้นมากๆด้วยนะเดี๋ยวอุ้มลองชั่งให้ดูว่าน้ำหนักเป็นไงบ้างโอเค น้ำหนักจริงนะคะจะอยู่ที่ 584.2 ปึ๊บเมื่อกี้นะคะ 584.2 ถ้าเทียบกับตัวก่อนหน้านี้น้ำหนักตัวก่อนหน้านี้นะคะจะอยู่ที่ 682 กรัมนะ682 กรัมก็ถือว่าลงมาเยอะเยอะเลยนะเยอะเลยนะแล้วตัวก่อนนะคะตัวก่อนเนี่ยจะความหนาได้อยู่ที่ 6.4 มิลนะคะส่วน iPhone เนี่ยจะอยู่ประมาณ 8.3 มิลเนาะส่วน S24 Ultra อยู่ประมาณ 8.6 มิลนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความบางที่สามารถทำได้นะคะบนเจ้าตัวนี้เดี๋ยวอุ้มขอเนี่ยไป setting นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเป็นไง โอเค อ่ะ pause ก่อน pause ก่อน จะบอกว่าจุดประสงค์ในการซื้อ iPad ของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันไปนะคะสำหรับอุ้มเองเนี่ยก็คือการเอามาเล่นอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเปียโน ทั้งเกมเปียโนนะคะ ทั้งมันจะมีแอปพลิเคชันที่สอนเนี่ยเล่นเปียโนกับตัวคีย์บอร์ดจริงนะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาอุ้มชอบมากนะคะ แล้วก็หลังจากไปใช้งานแท็บเล็ตมา โอ้โห เยอะมากในตลาดในโลกใบนี้ เพราะว่าอุ้มเนี่ยใช้ Android ใช่ไหมอุ้มก็อยากจะได้เป็น Android มาคู่ ผลปรากฏว่าไม่มีตัวไหนนะคะที่มี multitasking ในการกดอ่ะดีเท่า iPad และอันนี้ยอมรับเลยนะคะ แล้วก็อย่างอุ้มเล่นเกมเมื่อกี้บ่อยๆอุ้มต้องใช้ 4 นิ้วนะคะ กดพร้อมกัน ไม่มีเครื่องไหนนะที่ตอบสนองนิ้วของเราได้ดีเท่ากับ iPad แล้ว อันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากบอกทุกคนได้เลยนะคะว่าถ้าใครเนี่ยที่ชอบประมาณเกมประมาณนี้เนาะคุณจะต้องชอบ iPad มากกว่าแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนที่บอกไปว่าจุดประสงค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้พอมันบางลงแล้วก็พอมันเบาขึ้นอุ้มว่ารู้สึกว่ามันง่ายที่จะพกพามากยิ่งขึ้น ถามว่าถือไปจริงๆหนักไหมก็ยังหนักอยู่ดี ซึ่งได้เทียบกับแล็ปท็อปนะคะที่อาจจะหน้าจอประมาณเดียวกัน แต่ว่าน้ำหนักเยอะกว่า อุ้มก็คิดว่าเลือกที่จะพกพาตัวนี้ไปใช้งานเนี่ยน่าจะ work กว่าค่ะ และถามว่าจอที่อัปเดตขึ้นมามันเป็นยังไงบ้าง เอางี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอนะคะ Ultra Retina XDR Display ขนาดอยู่ที่ 13 นิ้วตัว panel ของเขานะคะจะเรียกเป็น Tandem OLED Display ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยที่ทาง Apple เนี่ยใส่หน้าจอ OLED นะคะมาให้กับตัวiPad เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะแบบกรี๊ดกราดมากนะคะหลังจากที่อุ้มเอามาลอง test เมื่อสักครู่นี้รู้สึกไงบ้าง ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นนะ ก็คือจอเนี่ยใสมากยิ่งขึ้นนะคะ การแสดงผลสีดำเนี่ยดีมากยิ่งขึ้น contrast นะชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าถามตรงๆอ่ะเดี๋ยวอุ้มเปิดQueen of Tears นิดนึง ถามตรงๆว่าถ้าใครใช้จอที่เป็น AMOLED Display Super AMOLED Display อยู่แล้ว จะรู้สึกยังไงกับจอนี้บ้าง สำหรับผมเองเนี่ยก็คงรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกัน หรือบางทีเนี่ยยังรู้สึกว่าจอพวกนั้นชัดกว่าเดี๋ยวว่าหลังนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยอุ้มจะเอามาเทียบเนี่ยกับจอ Samsung จอหัวเว่ยให้ดูแล้วกันว่ามันชัดกว่ายังไงบ้างนะคะตัวนี้ถ้าเทียบกับ iPad ด้วยกันเอง iPad Pro รุ่นก่อนๆตัวนี้ชัดที่สุดอยู่แหละนะชัดที่สุดอยู่แล้วชัดกว่าทุกตัว แต่ถ้าไปข้ามค่ายไปเทียบกับพวกจอ Android นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นจอ OLED ที่พัฒนาขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้ว้าวขนาดแบบโอ้ว้าวอะไรขนาดนั้นค่ะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะก็คือตัวนี้หน้าจอมันแข็งขึ้นนะคะ เราเคยเจอปัญหาหลาย ๆ ครั้งเนาะว่า panel ของตัว iPad หลาย ๆ ตัวค่ะ เวลาที่กดแล้วมันจะยวบค่อนข้างเยอะ มันต้องยวบนิดนึงอยู่แล้วนะคะ เพื่อรับน้ำหนักเวลาที่เรากดหรือว่าเวลาที่เราใช้ปากกานะคะ ในการเขียน แต่ว่าที่ผ่านมามันมีหลาย ๆ ตัวที่ยวบเยอะ ตัวนี้เนี่ยอุ้มคิดว่ายวบเนี่ยกำลังโอเคนะกำลังโอเคมาก ๆ นะคะ แล้วก็ refresh rate นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ 120 Hz ค่ะ เป็นแบบ Adaptive Refresh Rate นั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าใครเนี่ยที่เป็นสายเกมเนี่ยก็น่าจะสนุกสนานบนเจ้าเครื่องนี้นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่หลายๆคนเอามาใช้งานก็อาจจะเป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงหรือว่าดูซีรีส์ต่างๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยกระโดดมาจากตัว iPad Air อย่างอุ้มเองเนี่ยก็กระโดดมาจาก iPad Air ทั้งที่จริงๆ สเปค iPad Air เพียงพอมากๆแล้วนะ เพียงพอมากๆ M2 เนี่ยเพียงพอสำหรับการใช้งานของอุ้มเนี่ยในทุกรูปแบบเลยนะคะ แต่ว่าอุ้มกระโดดมาเป็นตัวนี้ เพราะว่าอยากได้สเปคนะคะของตัวหน้าจอนะที่เอามาเล่นนะคะกับความ multitasking นะคะของตัวเกมหรือว่าตัวแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเอง เดี๋ยวอุ้มเนี่ยขอเปิดฟังเสียงนิดนึงค่ะว่าเสียงของมันเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาบ้างหรือเปล่า โอเค เรื่องเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับลำโพง 4 ตัวเหมือนเดิมค่ะ เสียงดีเหมือนเดิม อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะคะ ถ้าเทียบกับ iPad Pro ตัวก่อนเนาะ ก็อุ้มว่าเสียงเนี่ยยังใกล้ๆเดิม แต่ว่าโดยรวมในตลาดนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นแท็บเล็ตที่เสียงดีที่สุดมากๆแล้วล่ะ มากๆแล้วล่ะตัวหนึ่งเลยล่ะ มีหนึ่งอย่างนะคะที่ทำได้ดีมากๆเลยก็คือการที่เขาเนี่ยเคลือบนะคะ coating มาตั้งแต่รุ่นที่ไม่ได้แพงสุดๆอ่ะก็คืออย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นรุ่น basic ของเขา แต่ว่ามีการเคลือบนะคะ anti reflective เนี่ย coating มา แปลว่าเวลาที่มันเนี่ยโดนกับแสงนะคะ หรือว่าเอาไปใช้งาน outdoor สังเกตเลยว่าน้อยมากนะคะ ปกติเนี่ยถ้าอุ้มเนี่ยเปิดมุมนี้คุณจะเคยสังเกตเห็นว่ามันเนี่ยมีการสะท้อนแบบว่าเยอะสุดๆไปเลย แต่ว่าเจ้านี่คือโอ้โหดีมาก อันนี้ยอมรับเลยนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าติดพวกฟิล์มเข้าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าทำเรื่องของการลดแสงสะท้อนนะได้ดีมากๆเลยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปก็คือตัวกล้องอ่ะเนี่ยกล้องมันจะมาอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะคะ จะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล แล้วก็ย้ายมาอยู่ตรงกลาง เพื่อให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการแบบว่าประชุมเนาะถ้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องประชุมแนวตั้งเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าประชุมแนวนอนก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นักนะคะ แต่ว่าพอมันย้ายอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น กล้องเนี่ยสำหรับกล้องหน้าจะเป็น ultra wide นะคะ ก็มุมมองกว้างแบบนี้เลย แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอเนี่ยได้สูงสุดนะคะ อยู่ที่ 1080p นั่นเอง 1080p อ่ะให้ดูกันกว้างกว้างประมาณนี้ทุกคนกว้างมากกว้างมากนะ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่โอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับกล้องหน้า ส่วนกล้องหลังนะทุกคนก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแหละว่าเขาเนี่ยมีการตัดนะคะตัวเลนส์ ultra wide ออก 1 ตัวนะ โดยที่ ไม่ได้ถามใคร แล้วก็อุ้มเนี่ยหลังจากที่คุยกับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยฉันใช้นะเว้ย อย่างอุ้มเองเนี่ยไม่เคยใช้กล้องของแท็บเล็ตเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้กล้องมือถือแล้วก็ส่งเข้าอะไรแบบนี้ แต่ว่าหลายคนเนี่ยที่แบบเป็นสถาปนิกนะคะ หรือว่ามีการแบบว่าอย่างพี่ๆที่แบบทำบ้านน่ะเขาจะถ่ายนะคะด้วยเลนส์ ultra wide แหละ แล้วเข้ามาแก้แบบนะนี่ก็เข้าใจเหมือนกันว่า ตัดออกเนี่ยก็อาจจะส่งผลกับหลายๆคนนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม Apple ถึงทำแบบนี้ มาถึงเรื่องปากกากันบ้างนะคะ กับตัว Apple Pencil Pro ค่ะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่างก็คือคำว่า Pro ที่เพิ่มขึ้นมา การ squeeze นะคะ การ squeeze ก็คือการบีบเนี่ยไปที่ตัวปากกาฟืบแบบนี้ เวลาเราบีบนะคะ มันก็จะมีเป็นแบบแถบเมนูอะไรอย่างนี้ขึ้นมา และอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกแตกต่างเลยก็คือตัว Apple Pencil ตัวก่อนๆที่คุณใช้งานเนี่ยจะไม่สามารถมาใช้งานบนหน้าจอตัวนี้ได้นั่นเองค่ะ อุ้มเองมีเก็บไว้เนี่ยต้องเอาไปขายซะแล้วเนาะ ก็โหดเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่ไม่ได้เยอะ หลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันของตัว Apple Pencil Pro ก็ได้นะคะ แต่ว่านี้เป็นการบังคับเนี่ยให้อัปเกรดขึ้นมาเลยนะ คู่กับตัวiPad นั่นเองนะคะทีนี้เวลามันทำงานเป็นไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกว่าเวลาที่เราจะใช้งานตอนนี้จริงๆเวลาการเขียนเนี่ยปกติเหมือนเดิมเนาะ ทีนี้มันจะง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเวลาเรา squeeze ปุ๊บ บอกก่อนว่าตอน squeeze ตอนแรกเข้าใจว่าจะต้อง กดนะคะให้ทั้งสองข้างตรงเดียวกันแบบนี้ นะไม่ใช่นะ คือคุณใช้งานปากกาปกติแบบนี้เลย อย่างอุ้มเนี่ยอุ้มเขียนแบบนี้ใช่ไหมคะ อุ้ม squeeze ก็แค่กดนิ้วโป้งลงไปแวบนี่ที่ตัวปากกาเองนะคะ จะมี haptic feedback มันก็จะปึ๊กขึ้นมานิดนึงเนาะปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกนะ shortcut ได้ เช่นอุ้มจะเปลี่ยนอย่างลบอุ้มก็กดลบแวบแบบนี้นะคะ หรือถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนปากกาเลือกปากกาปุ๊บเปลี่ยนไซส์หัวปากกาได้นะคะ ต้องการยังไงอย่างนี้ได้เลยนะ หรือว่าจะเลือกนะคะเป็นสี สมมติเอาสีเหลือง แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็จะรู้สึกว่าสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ เวลาที่เราใช้งานตัวปากกาแบบนี้ มันจะต้องมีมุมของมันใช่ปะคะ มีมุมของมัน เราก็ไม่รู้หรอกว่ามุมอะไรเนาะ จนกระทั่งมันมีฟังก์ชันพวกนี้ขึ้นมา ก็คือเราสามารถหมุนดูองศาของมันได้นะคะ อุ้มแค่หมุนเนี่ยไม่ต้องปากกาไปจ่อติดนะทุกคน แค่เอาไว้ใกล้ๆก็พอปึ๊บแบบนี้เราก็หมุนได้ พอเราหมุนปุ๊บเราก็จะรู้ว่าตัวปากกาของเรานะคะ จะมาทางไหน แล้วมันดีไงรู้ป่ะ เวลาที่เราเนี่ยวางเอียงนะคะ มันก็จะใหญ่ขึ้น เนี่ยแบบนี้ เวลาที่เราวางตรงๆ มันก็จะเล็กลง นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่จริงๆเนี่ย Apple โคตรเก่งเรื่องนี้นะทำ UX UI อะไรแบบนี้ค่ะ ให้รู้สึกว่าเข้ากับ experience หรือว่าเข้ากับการใช้งานจริงของมนุษย์นะคะ อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดีมากๆเลย สุดท้ายนะคะ มาคุยเรื่องของ performance คร่าวๆกันก่อนนิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้ใช้งานจริงอะเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับชิปที่เป็น M4 ซึ่งมันเป็นการก้าวกระโดดที่แบบว่า โอ้โห ข้ามกันไปเลยเนาะจาก M2 มาเป็น M4 ถามว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้นอุ้มว่าตอบง่ายๆเลยค่ะ มันเตรียมตัวสำหรับ AI ซึ่งคิดว่าน่าจะมีการอัปเกรดเนี่ยครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในกลุ่มของที่เป็นApple Ecosystem ทั้งหลายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวไว้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะอย่างตัวนี้เองนะคะ รุ่นที่เป็น256 กับ 512 กิกเนี่ยจะมาพร้อมกับ CPU เนี่ย9 core นะคะ GPU เนี่ยจะอยู่ที่ 10 core ซึ่งจากเดิมนะคะก็จะมีการอัปเกรดจากตัว M2 ขึ้นมาก็คือตอนนั้นเนี่ยจะมี 8 core นะคะสำหรับตัวที่เป็น CPU นั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่ซื้อที่รุ่นที่โหดกว่านั้นนะคะ1 TB 2 TB ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถเลือกได้นะคะถึง 10 core นะ CPU จะเป็น 10 core นะคะ แล้วก็ตัวนั้นเนี่ยจะสามารถเลือกหน้าจอนะคะที่เป็น Nano Texture ได้อีกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการอัปเกรดที่แบบสูงสุดแล้วก็ RAM เนี่ยที่เยอะกว่าอีกด้วยนะคะ RAM จะอยู่ที่ 16 กิกตัวนี้เองเนี่ย RAM เนี่ยจะอยู่ที่ 8 กิกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นความแตกต่างเนี่ยก็คือแพงแล้วยังมีแบบแพงอีกยังมีแบบท็อปเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวเลขเนี่ยที่ให้มา แล้วก็หลังจากที่หลายๆคนไป test ก็ผลปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยกับตัวเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะคะ ก็แบตประมาณเดียวกัน ใช้งานได้ยาวนานประมาณเดียวกันเนาะส่วนในเรื่องของ performance เหมือนที่ผมบอกไปค่ะว่าแทบไม่ต้องห่วงอะไรเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยครบนะไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ จะใช้เป็นตัว M2 ชิปเนี่ย ก็ยังใช้งานได้ดีมากๆนะสำหรับตัวCPU ตัว GPU นะคะ หรือว่าการ processing เนี่ย เดี๋ยวต้องมารอดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการอัปเกรดเนี่ยตัวเครื่องแล้วนะคะ มันจะสามารถ export ไฟล์เนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้นไหมนะคะ หรือว่าการทำงานของมันเนี่ยเร็วขึ้นขนาดไหน แต่ว่าแค่นี้เพียงพอมากๆสำหรับการใช้งานจริงแล้วล่ะ จัด iPad Pro M4 แล้วต้องมี HI-SHIELD Premium Boxset กล่องนี้เลย มีทั้งฟิล์มกระจกใส HD แข็งแรงระดับ 9H ติดแล้วใสปิ๊ง เคส iPad Ultimate 9 Level Drop Test ที่ความสูง 1.5 เมตร วัสดุเป็นหนังจากอิตาลีตั้งได้ถึง 9 ระดับ แล้วก็ยังมี HI-SHIELD Laptop Bag กระเป๋าใส่แล็ปท็อปหรือ iPad ดีไซน์บางเฉียบ มี Memory Foam รองชั้นในเนี่ยเบามาก ๆ ทั้งหมด 4,130 บาท สั่งตอนนี้เหลือเพียง 2,990 บาทที่ HI-SHIELD Official Store Online เท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะกับตัว iPad Pro M4 ค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 52,900 บาทสำหรับรุ่นนะคะ ความจุ 216 กิก ยาวไปนะ 512 กิกนะคะจะอยู่ที่ 60,900 บาท1 TB ค่ะ 76,900 บาท และ2 TB 92,900 บาทนะ อันนี้สำหรับรุ่นที่เป็น Wi-Fi only นะคะ เดี๋ยว Wi-Fi บวก Cellular มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังกันอีกทีนึงนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอตัวไปทดลองเล่นก่อนละกันว่ามันใช้งานจริงเป็นยังไงนะ แล้วมันบางลงมันเบาลงแล้วอุ้มใช้ไปนานๆแล้วไหวจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมารายงานผลกันอีกที และ Apple Pencil Pro เนี่ยจะอยู่รอดไหมหรือว่าเดี๋ยวจะปล่อยไปนะคะ ก็รอติดตามกันแล้วกันนะ วันนี้ขอฝากไว้มานี้เดี๋ยวพบกันใหม่กันหน้า ใครชอบอะไรยังไงนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ